ปากมือมันพูดไม่ได้พ่อ
อ๋อนี่เนี่ยยังไม่ลูกไหม
เอาใบเลขลูก เออ
<laughs> ฝากไปลูกเป็นหลานพี่น้องในเด้อนะครับพี่น้องเช่าบ้านฝ้าหยาดพี่น้องตำบลฝ้าหยาดพี่น้องยโสธรนะครับผม เอาอีหลาบอกกับพี่น้องเข้าเด้อบ้านนี้ ตัวแฟนมาจังได
ตัวแฟนว่าจังได จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทั้งบ้านจังได เอาเงินบังหน้าแม่นบอหรือเอาอย่างน้อบังใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอายไก่ยานน้องอายแน่เด้อ
เอ๊
สิว่าให้ตัวจะได้นอแฟนนอบ่ตัวหัวกระแตกทอดแล้ว
ค่ะน้องอายสักนาพรเสียงวิหกค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ สวัสดีแม่ๆในไลฟ์สดน้ำเดินจ้า
อีหลาอยู่ป.5จ้า ลูกพนกจ้า
สิไปขอค่ายลูกเสือเมื่อใดก็ลูก
วันที่29เดือนนี้นะคะ
29 30บ่มีได้เนาะซะ
โอ้ยกูพาพันบาทไหนไม่30เลยนี่เอา
<laughs> วันที่29กับวันที่1บ่ลูก
ค่ะ
ครับวันที่1 29กับวันที่1น้องอายไม่ได้ไปนะครับไปขอใครลูกเสือเพราะว่าต้องนอนคืนไปเข้ากิจกรรมนะครับพี่น้องครับ หันบ่มีกิจกรรมการเล่นไปเล่นมาได้อยู่นะครับผมขอบพระคุณพี่น้องที่มาเซลฟี่รางวัลนำใจด้านหน้าเวทีพร้อมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ได้
เอาไหม อาจารย์คือเคยเล่นอยู่
อีหล่า อีหล่าร้องผิดตะลูก
ฮะ
เขียนใส่ฝาห้องว่าต้องจำไว้
โอ้ยไปถึงแล้ว
เอาเถอะ
หลังคาเรือ
เพิ่นเขียนว่าหยังก่อใส่ฝาห้อง เพิ่นเขียนว่าอีหยังใส่ฝาห้องก็
เพิ่นเขียนฝัน
เขียนฝัน
ไว้ข้างฝา
ตั้งกะจะคอย
ไปยัง
ก็เขียนเลขไว้แต่ซื้อวันที่16
โอ้ย ตัวไหนล่ะบ้านนี่
ฮะ
ตัวไหน
อีไดโนเสาร์ว่าตัวใดก็83
เออ
หมู่เจ้าอย่าไปเสียรอบนี้8ก็บ่มาอีกเสื้อข่อย
แปดมามาตัวไหนมาแล้ว
เก้าแท้แน่นอน
เก้าหยังสาเก้าหยัง
ฮะ ซื้อไปแล้วแต่90จะมาหอด99ว่าต้องออกจากเก้าหรอกข่อยว่า
อีละ บอกเลขรู้ภาษาใบดู นี่ใบมือนี่
อะไร
อ๋อ อะไรเกี่ยวกับแบบนี้
โอ้ย อยู่ยังไงใบมือจะมาใบปากเนาะนี่ก็ได้
ปากมือมันพูดไม่ได้พ่อ
อ๋อ นี่เนี่ยยังไม่ลูกไหม
เอาใบเลขลูก เออ
เอาพี่น้องครับ ม่วนซื่นกันต่อกับคอนเสิร์ตช่วงสุดท้ายของรายการครับ จากนั้นพบพ้อกันพ่อกับลูกช่วงลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นกันแล้วกันครับ ขอบคุณครับ